สวัสดีค่ะ ช่องเกษตรคู่ครัว ดี ไอ วาย by ที่ชื่ออาริยานะคะ วันนี้เราจะมาปลูกตะไคร้กัน แต่ว่าก่อนจะปลูกตะไคร้วันนี้จะมาแนะนำวิธีเก็บตะไคร้นะคะประเดี๋ยวเราจะ สอนเทคนิคการตัดให้บางคนตัดยังไม่เป็นนะคะ เรามาดูต้นนี้รกไปนิดนึงนะคะ เวลาเอออีกอย่างเวลาเราตัดตะไคร้เนี่ยตะไคร้เนี่ยใบมันจะ มีคมคมด้านข้างแล้วก็มันจะมันจะระคายเคืองผิวสำหรับคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายเพราะฉะนั้นดิฉันเป็นคนหนึ่งที่ผิวแพ้ง่ายนั้นใส่เสื้อแขนยาวนะคะนี่เวลาตัดเนี่ยนะคะมาดูกันนะคะต้นนี้มันรกนิดนึงนะแบบนี้ อ่าเวลาเราตัดเนี่ยถึงเง่ามันมันจะมีเง่านะเวลาเราตัดเราเอาเฉพาะ ลำต้นตรงนี้มันนะคะเอามีดปลายเล็กๆแหลมๆแซะลงไปค่ะ แซะลงไปแล้วก็ตัด แล้วก็ให้เหลือ อ่าให้เหลือ ส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะงอกต่อมาอีกเราสามารถเก็บกินได้นาน นะคะเราอันนี้เราก็เอาไปทำอาหารค่ะแต่แต่ถ้าสมมุติเราตัดเพื่อจะเอาไปขยายพันธุ์หรือหลายหลายคนที่ มาจากตลาดเขาจะตัดมาแบบนี้นะคะ เวลามาจากตลาดก็จะตัดมานี้มันจะเหลือส่วนตรงนี้อยู่ตรงนี้แหละ เราก็เอาไปแช่น้ำ รากก็จะออกจากส่วนตรงนี้เราสามารถไปขยายพันธุ์ต่อได้นั้นเวลาเราแช่น้ำเนี่ยเราก็ตัดให้เหลือสักประมาณแค่นี้ นะคะให้เหลือประมาณแค่นี้เราแช่น้ำตรงนี้รากออกเราก็ไปขยายพันธุ์ได้แล้วเอาไปปลูกในกระถางจะได้เก็บกินง่ายอย่างเงี้ยมันรกไปนะคะส่วนนี้เราก็ เอาไปทำอาหารได้ค่ะ ค่ะมาดูวิธีปลูกกันนะคะอันนี้เป็นตะไคร้ที่แช่น้ำไว้แล้วประมาณสามวันเห็นไหมคะเมื่อกี้ที่บอกไว้ อ่ามันก็จะงอกรากนะคะรากงอกทุกอันเลยถ้าเราปลูกวิธีการนี้ ตะไคร้ที่เราจะปลูกเนี่ยติดชัวร์นะคะทีนี้ วันนี้จะพามาแนะนำวิธีการปลูกในกระถางกระถางก็น่าจะเป็นกระถางปากกว้างสักนิดนึงก้นมันลึกนะเราก็กะดูว่าสักคืบหนึ่งก็น่าจะโอเคนะคะทีนี้ มาดูวิธีการปลูกกันค่ะ ก่อนที่จะปลูกเนี่ยเราก็ผสมดินอันนี้ดินผสมตั้งไว้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะคะอันนี้ ก่อนที่จะปลูกเราก็รดน้ำในกระถางนี้ให้ดินมันชุ่มนะคะ รอให้น้ำมัน ลงในดินสักแป๊บหนึ่งทีนี้เวลาปลูกก็ปลูกเหมือนปลูกเวลาปลูกก็ปลูกเหมือนปลูกทั่วผักทั่วๆไปนะคะทีนี้เวลาปลูกอย่าปลูกให้ชิดขอบเกินเราก็เข้ามาข้างในสักนิดนึงนะคะทำหลุมนะแล้วก็ ฝังไว้ นะคะ เว้นระยะห่างนะเพราะว่า ตะไคร้เวลาเราปลูกไปสักระยะหนึ่งมันก็จะแตกเป็นกอนะคะ แล้วก็รดน้ำซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ ตะไคร้เนี่ยควรจะวางตรงไหนดีนะคะ อยากจะบอกเลยว่าตะไคร้เนี่ยมันชอบแสงกว่าผักกินใบทั่วๆไป ถ้าผักกินใบเนี่ยโดนแสงรำไรหรือจะโดนแสงครึ่งวันก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตะไคร้เนี่ยถ้าให้ดีควรจะโดนแสงประมาณ ตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายหรือจาก สิบโมงไปจนถึงเย็นก็ได้นะคะ หรือทั้งวันก็จะดีนะคะ เพราะว่าตะไคร้เนี่ยมันจะทน ทนทนแสงมากกว่าผักอื่นๆนะ มันจะไม่เหี่ยว แล้วก็ตะไคร้เนี่ยปลูกครั้งเดียวสามารถ กินได้ตลอด แล้วก็เป็นผัก หรือว่าเป็นพืชผักสมุนไพรที่ว่าควรจะมีไว้ติดครัว เพราะว่านอกจาก ใช้รับประทานอาหารแล้วเดี๋ยวนี้มันก็ช่วย ทำน้ำตะไคร้หรือว่าเป็นน้ำสมุนไพร นะคะ เป็นผักอีกอย่างหนึ่งปลูกดูนะคะสำหรับมือใหม่ ปลูกตะไคร้ไว้ติดครัวไว้สำหรับทำอาหาร ง่ายนะคะ ปลูกวิธีนี้รอดชัวร์ค่ะ สวัสดีค่ะ